ลอยเองใส่แล้วตาม รอก่อนรอไว้ก่อนไว้ก่อนไว้ก่อน เบิ้ลหนีเบิ้ลหนีเบิ้ลหนีแบบนั้นน่ะนี่แหละไป
โอ้โหไปไหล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 
ไป ไป
ไหลไหลโอ้โห
หลายอย่าเฝ้ายิงว่าแต่ใต้ถึง หลัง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  กองอัพกองอัพ
ไต่เส้นไปเลย
กองอัพนั่นแหละฉลาดฉลาดตรงนั้น
ต่อ
ต่อไป
จับยิง
ไปทัดไปทัด
ง้าง ง้างยิงโอ้โห
โอ้ยออกเต็มมุมเต็มมุม ทัดตุ้มยิงยิงโอ้ยิงยิงโอ้ตายโดน ยิงไงแม่
ได้สักเครื่องเกียร์
ประตูเหนียวประตูเหนียว
เสาคานซอยการแทนละมัน อีกอีกตุ้ม
ลุดแล้วตุ้มโอ้โห
โอ้ยดังเลยยิงคอยแท้การแทนละมัน อีกอีกตุ้ม
ลุดแล้วตุ้มโอ้โห
ดังเลยยิงคอยแท้
โอ้โห
ทีนึงแล้ว
โอ้โห
ทีนึงแล้ว
ตุ้ม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ปล่อยแกปล่อยแก
โอ้
เดี๋ยววันนั้นเลยต้องใจ
ไปตามไปลบตามลบ โอ้ยเปล่ายิงโอ้ลบยิงโอ้ตาย ยิงไงแม่ โอ้ อัดลบโอ้ย
ที่ฝ่าบ่ได้เฮ้ยเรียนได้อยู่
โอ้ยเขาเลยเลยยืนเอาลูกอย่างเดียวนี่ยืนปั๊บ ตั้งเลย
ฝ่าบ่ได้เรียน
สองลูกเลยเด้อสองลูกเลยเด้อ
สุดยอด
ไม่ใช่สวเข้าใจไหม
เชียร์
อีกประมาณ2 นาทีเขาจะปล่อยตัวเด็กของเขาเลยหนุนนั่งอยู่ที่เสาน่ะ ผมต้องรีบออกนะ ไม่ไหว เขาเล่นรวบแบบนี้เลย ยาย
ต้องชิงออกก่อนใช่ไหมพี่
ปล่อยตัวเด็กของเขาแล้ว
ไปเลยฟังเลยไปเลย
ขึ้นมา3 4 3 4สวยโอ้โห
เรียบร้อย
ตามจะไปที่ไปเลยตามหาที่ว่างตาม
สวย
โอ้ย
ได้อยู่แล้ว ตาย
เข้าลืมสามเหลี่ยม
นั่นแหละ
โอ้บุกมาขึ้นแล้วบุกมาขึ้นแล้ว
ครับนี่รถ
โอ้โห โอ้ยเหนียวเหนียวเหนียว
ป้า
ดักช่องเลย
เขายากเขาเย็น
เฮ้ยประตูที่เขารถเนี่ย
อย่าพูดออกไปเลยอย่าพูด
โอ้3 4หลุดหลุดหลุด โอ้หลุดไปตุ้มตุ้มตุ้ม เอายิงแม่ครับยิงแม่ มึงกับยิงก่อน เอาหัว
ไปมาพี่ไป ไปมา ประจำที่ใส่
ตุ้มโอ้โห
เดี๋ยว
มัดเลย
ครับ2 นาที
เออ เออ เออ
ไปไปไป โอ้ เติมไปเติมไป
ก่อน ได้เร็ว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  มันคิดว่า25 ปีเนี่ยเดี๋ยวมึง
เจ๊ไปอยู่ร่างกายเนาะไป
เดี๋ยวออกอยู่เราอยู่เนาะ เฮ้ยแป้งแป้งแป้งออกมาก่อน
ตัวพี่เอา
ออกมาก่อน
คือเกือบพิราชครับ
ลูกนี่เสียหายมากเลย
โอ้ เจ๊ลุยได้ยังไงอ๋อ เข้าอ่ะเอามาพูด
36 36
36ครับ36
ใส่ฝีมือยังเลย
ไล่เลยนะสามลูกไล่เลย
พี่ขาวเปลี่ยนจะบอกพี่ขาว ปุ่น ลงไปตรงมือ
ตามฟังว่าตาม ไปอ่ะยังไม่คือไหนไป
ไปรถไปรถ
เก้าศูนย์
โอ้
ได้ได้
ค้างค้างค้างว่างแล้วว่างแล้วโอ้โห
โอ้ยจับ
มี